นะ โอเคสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า อ่าพูดถึงกันสักหน่อยล่าสุดเราขึ้น งานดวงใจเทวพรหม
อ๋อใช่ครับผมก็
อ่า
fan con after party ครับ
อ่า
ส่งท้าย ตัวละครคืนสู่นิยายกันครับผมก็ดีใจพี่ๆแฟนคลับก็ให้การตอบรับดีมากมากันเยอะมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
อืม อ่าโชว์เราเป็นยังไงครับมันติดแกรมขนาดไหนยังไงเรามันต้องใส่กุชชี่ไปเตะเลยทีเดียวเชียว
อืม เปล่าผมร้องอย่างอื่นไม่ได้ด้วย
<laughs> ไม่สิเราไปติดแกรมไง
<laughs> อ่าก็ติดแกรมครับผมก็ใส่กุชชี่ไปเตะหน้าเลยใช่ครับผม
ใช่ไหม เออ อืมแล้วเป็นไงอ่ะเราเราได้เห็น feedback แฟนๆไหมว่าแบบ
ดีครับดีผมรู้สึกว่า หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นผมร้องซูเปอร์ไซย่าไปบ้างแล้วแหละแต่ว่าในรอบนี้เราไปทำดนตรีใหม่
อืม
เราดนตรีไปทำใหม่ให้มันมีความ live band มากยิ่งขึ้นแล้วก็ เอ่อเน้นกลองกับการ lead กีตาร์มากยิ่งขึ้นมันจะได้แบบเดือดมากยิ่งขึ้นครับผมก็ผลลัพธ์ออกมาก็ ดีนะผมรู้สึกโอเคนะแต่รู้สึกว่าตอนตอนซ้อม rap flow ดีกว่าแต่
อ่า
blocking ไม่เป๊ะ
อ่า
แต่รอบจริง blocking เป๊ะแต่แรปไม่ค่อย flow ครับผม
อ่าอาจจะตื่นเต้นด้วยมั้ยแบบแฟนๆเยอะ
ผมอาจจะไปไปใช้แรง แรงเยอะตอนแรกไปหน่อยแหละ
อ่า
พอตอนช่วงท้ายๆผมอาจจะแรง drop ไปนิดนึงใช่ครับผม
อ่าแต่ก็แฟนๆดูไม่ออกเลยนะว่าเราแบบว่ามีแผ่วปลายเบาๆอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะ
<laughs> ใช่ครับเพราะมันก็คือเฮือกสุดท้ายแล้วตอนนั้นก็คือแบบเค้นเฮือกสุดท้ายออกมาเลยแบบเออจะจบแล้วเอาหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ผู้ใดพบเจอโทรศัพท์นะคะบริเวณภายใน
แป๊บนึงเนาะ
ขอโทษครับ
งานนะคะรบกวนนำมาส่งคืนที่ control ด้านนี้นะคะ
ผู้ใดคะ ผู้ใดคะ
ครับผม
<laughs> เออตอบรับด้วยอ่า
ขออนุญาตประกาศนะคะ ผู้ใดพบเจอโทรศัพท์มือถือนะคะ บริเวณงานนะคะรบกวนนำมาส่งคืนบริเวณด้านข้าง
อืม ครับ
control ด้านนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
เออ <laughs> โอเคอ่ะแล้วเราก็แบบเราได้เจอแฟนๆแบบจำนวนมากเลยเนาะเราเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ดีใจเพราะว่าพี่ๆหลายๆคนก็เป็นแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับละครด้วยที่บางกลุ่มอาจจะไม่ใช่แฟนคลับเราแต่พี่ๆเขาก็คือมาให้กำลังใจเราก็ขอบคุณทุกคนมากน่ารักมากๆทุกๆคนเลย
เพราะเราก็เต็มที่อะเนาะ
เต็มที่ครับเต็มที่ทุกคนครับผมสิบคนก็คือตั้งใจซ้อมโชว์มากๆแล้วก็ อาจจะมีผิดพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆยังไงก็ขอขอโทษทุกคนไว้ด้วยนะครับผมก็เต็มร้อยทุกๆคนอยู่แล้ววันนั้น
อืมโอเคถ้างั้นเราพูดกันล่าสุดซะหน่อยเราได้ปล่อย teaser เพลงออกมาเนาะเพลงใหม่
อ่าใช่ครับผมก็ปล่อย teaser เพลง With You นะครับผมก็เป็นซิงเกิลที่สองของผมที่ทำแบบจริงๆจังๆ
อืม
ก็ได้พี่ท็อปมาร่วม featuring ด้วย Lazy Roxy ครับผมก็น่าจะสนุกครับผม
อ่าเป็นไงมาไงทำไมถึงเป็นท็อปล่ะ
คือตอนแรกเราก็อัดอัด part ของเราเสร็จแล้วแหละแล้วก็ทั้ง hook แล้วก็ verse rap ของเราเราก็อัดหมดแล้วแต่ว่าเรายังขาดอีก verse หนึ่ง
อืม
ซึ่งตอนแรกเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะให้คนมา feat ดีหรือว่าจะร้องเองแต่พอผมคิดไปคิดมาผมรู้สึกว่าแนวเพลงเนี้ยมันค่อนข้างจะแปลกใหม่สำหรับพี่ท็อปด้วยแล้วก็แปลกใหม่สำหรับตัวผมด้วยผมเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดถ้าได้พี่ท็อปมามันน่าจะแปลกใหม่ดีก็เลยชวนแกมาครับผมแต่กลายว่าแกพอได้ฟัง
อืม
beat ปุ๊บชอบแกก็เลยตอบตกลงแล้วก็ขอบคุณพี่ท็อปมากๆที่ ที่ให้การตอบรับเพลงผมละกันเพราะว่าจริงๆพี่ท็อปเขาก็ งานค่อนข้างเยอะเยอะมากแล้วก็เป็นเจ้าพ่อ featuring อยู่แล้วคนนี้ก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ให้เกียรติมาร่วม
อ่า
featuring กันนะครับ
เราอย่างตอนแรกนะที่เราคิดเอาไว้ว่าแบบเอ้ยเราอาจจะร้องเองอะไรเงี้ยแต่พอเป็นอ่ะเป็นท็อปมาร้องให้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน
อืม
fulfill เลยมาเติมเต็มแบบทุกช่องเลยไหม
มันดีมันดีมากเลยครับเพราะด้วยความที่พี่ท็อปเขาเป็นนักร้องมืออาชีพอยู่แล้วด้วยแล้วเราได้คนที่เป็นมืออาชีพเงี้ยมาร่วมทำเพลงกับเราอะเราก็รู้สึกว่าเพลงของเรามันก็จะมีความมี value มากยิ่งขึ้นละกัน
อืม
ก็ขอบคุณพี่ท็อปมาก
ก็ตรงใจเราด้วยเนาะ
ตรงใจตรงใจเป็นคนที่เราติดตามแล้วก็ชื่นชอบอยู่แล้วด้วยครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกัน
อ่าแล้วอันเนี้ยแฟนๆจะได้ฟังกันเต็มๆวันไหนครับ
วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับผมก็ปล่อย เอ็ม วี แล้วนะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยที่ช่องทางกลัฟคณาวุฒินะครับแล้วก็เอ่อช่องทางออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยปล่อยเพลงครับผม
แล้วเนี่ยเราก็มีเห็นใน teaser เล็กๆว่าแบบอ่ะมีนางเอกหนึ่งคนอะไรเงี้ยแต่แบบเราก็ยังบอกไม่ได้อะเนาะใช่ไหม
มี ใช่ครับผมแต่ทุกคนบอกนะนางเอกเล็บ
แต่เราก็ใบ้ได้ใช่ไหม
แต่เราก็ใบ้ได้
นางเอกเล็บสวยเขาบอกนางเอกเล็บสวย
อ่านางเอกเล็บสวยใช่
ใช่
เราแต่เราก็ใบ้ได้ถูก
แต่จริงๆก็ใบ้ใบ้พี่พี่แฟนคลับไปแล้วแหละครับผมก็เคยใบ้ไปว่าเป็นคนที่เคยเจอด้วยแล้วแล้วก็เป็นเอ่อมีสระอยู่ในชื่อ
เออ อ่า
ตัวหนึ่ง
อ่า
สลับอยู่ในชื่อ
มีสระอยู่ในชื่อคนหนึ่ง
มีคนเดาถูกไหมคะ
เออ
มี
อ๋อ
อ่า
มีเห็นเห็นในทวิตมีคนเดาถูกด้วยครับผมแต่ก็ยังรอติดตามแล้วกันครับ
อืม
ทำไมแฟนคลับเขา skill การเดาเขาเก่ง
เขาไปตามเห็นเล็บกันผมเห็นเขาไปตามนั่งดูเล็บกันด้วยแบบ <laughs> เพราะว่าในในคลิป teaser ใช่เขาก็ไปนั่งเทียบเล็บกันอะไรกันก็เรียกว่าสุดยอดมาก
อ่า เขามีนักสืบเนาะ อ่า นักสืบเราแบบโซเชียลไงเขามีนักสืบเออ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับผม
เราปิดไม่อยู่เลยเนาะถ้างั้นเนาะ
จริงครับ
เออ เราตื่นเต้นแค่ไหนกับเพลงนี้เรา
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันเป็นแนวเพลงใหม่ของเราด้วยแล้วเราก็ไม่เคยทำแนวเพลงนี้ด้วยแล้วก็ มันมันค่อนข้างจะใหม่สำหรับเราเราก็แต่เราก็ทำมาเต็มที่นั่นแหละครับผมก็หวังว่าจะชอบกัน
ก็กับช่วงนี้มี passion เรื่องเพลงเยอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับจริงๆจริงๆหลังหลังจากเพลงนี้ก็มีอีกเพลงหนึ่งด้วยที่ที่ทำแล้วด้วย
มองไว้ว่าอยากทำอัลบั้มไหม ยังมีอีกอ่าแล้วเรา เออ
ใช่แต่ว่ายังยังไม่บอกละกันเอาเพลงนี้เอาเพลงนี้ก่อน
อืมแล้วเรามีแผนว่าจะทำเป็นอัลบั้มไหมแบบ
อ่าอาจจะไม่ถึงขนาดอัลบั้มครับผมไม่แน่อาจจะ
ได้ไหม
มินิอัลบั้มมั้งครับเดี๋ยวรอดูรอดูแล้วกันถ้าเกิดเพลงมันโอเคหรือว่ามันได้กระแสตอบรับที่ดีก็อาจจะทำเป็นอัลบั้มก็เดี๋ยวว่ากันครับ
อืม ให้แฟนๆได้ติดตาม
อยากถามมีใครในใจที่เราอยากทำงานด้วยอีกบ้าง
เออยังมีใครอีกไหมที่อยาก
มีมีน้องกายครับกายเคซิกวายครับผมคือก็พูดพูดมาตั้งนานแล้วแหละว่าเราอยากมีโอกาสได้ร่วม featuring กับน้องเขาแต่เราก็เคยมีโอกาสแค่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับน้องเขาแค่ครั้งเดียวเองครับผมหลังจากนั้นก็มี แค่เจอหน้าทักทายปกติยังไม่เคยยังไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ถ้าเป็นไปได้ก็หวังว่าจะได้ ร่วมงานกัน
ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเขาจะเป็นแนวไหนคะ
ก็คงเป็นเพลงเศร้าแล้วเพราะเสียงเขาเศร้าขนาดนั้นนะใช่เสียงเขาเหมือนคนจะขาดใจอะครับผมผมรู้สึกว่าเสียงเขาเศร้าแบบฟังแล้วเราจะขาดใจเลยครับผมสุดยอดถ้าทำก็คงเป็นเพลงเศร้า
แสดงว่าเตรียม moment นั้นต้อง mood แบบ
เออ
เศร้าอกหัก
ใช่ก็คงจะเป็นเพลงอกหักครับผม
มีแววแล้วไหม
มีแววมีแวว
อ่า ก็ให้แฟนๆรอติดตามเนาะ
ครับผมฝากติดตามด้วยเอาเอา With You ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับผมก็เพลงเต็มปล่อยแล้วฝากทุกคนติดตามด้วยหวังว่าจะชอบกันครับ
เออ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ insert ไปยิ้มยิ้มหน่อย
ได้ครับ